สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเด้อจ้ากับช่องเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านบ่ได้ดอกค่ะนี่ของชอบเด้อพี่น้อง มาไปเก็บหมากกะถินด้วยกัน ไปกินแซ่บๆมื้อแลงจ้า
ผ่านทางก็เอาซะหน่อย
กับซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เก็บผักกระถินผักกระถินอ่อนพี่น้องเอ้ยนะอืมโอ้ยตกตก
เศษอ่อนกินดีกว่าผักเกษตรแก่
แมนกินแล้วก็แซ่บผักกระถินผักกระเฉดอ่อนอืมไปกับซุปหน่อไม้มื้อแลงเป็นจั่งใดนะพี่น้องงามเนาะกับขนมเส้นคือสิแซ่บหวะนะเห็นผ่านทางไม่ได้แล้วของชอบฮะเป็นแต่กินกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะนี่แต่มื้อแลงนี่สิเอาไปกับซุปหน่อไม้อืมได้เยอะบ่โนนาเศษอ่อนไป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 จ้า